Hot Issue.
เคียงข้างคุณทุกเส้นทาง Bridgestone ยางยอดนิยมอันดับหนึ่ง
Bridgestone.
อ่า กลับมาอยู่กับพวกเรานะครับกับ
ครับ
Live at G
Hot Issue
สนับสนุนโดย
ช่วงประเด็นร้อน
สนับสนุนโดย
Bridgestone ครับ
ถูกต้องครับ ขอบคุณ Bridgestone มาก ๆ เลยนะครับ
ครับ นี่พี่พี่อุ๋ยหายไปไหนเนี่ย
เป็นไง อ่ะ
สงสัยไปหาอาหารนะเรื่อง
ไม่รู้เหมือนกัน
Hot Issue เรื่องบอลตอนนี้เป็นกระแสแรงเลย เขาคงไม่ไม่รู้เรื่องอ่ะ
ชอบ เขาไม่รู้เรื่อง
เออ
เออ
ไปหาของกิน
มันยังแรงอยู่เหรอพี่ครับ
เอาเมื่อคืนคุณไม่ได้ดูเหรอครับเขาดูกันทั้งบ้านทั้งเมืองทั้งประเทศอ่ะ
เฮ้ย โอ้
คุณไม่มีกล่อง gmm แซ นี่คุณดูยังไงเนี่ยฮะ
คุณอย่าย้ำมากสิ
อะไรกันอะ
เดี๋ยวเขาให้ทำรายการวันเดียว
อะไรกันเนาะ
เออ
ก็คุยกันเรื่องฟุตบอลไง
อ๋อ hot issue hot issue ใช่ไหม
ครับ
เออ
hot issue วันนี้ขอร้องเลยได้ป่ะ คือทุกคนอ่ะเขาก็ต้องคุยกันเรื่องแบบว่าบอลนั่นแหละ
หืม เอาก็ใช่ไง
แต่วันนี้เรามีเรื่องที่แบบว่าเป็น hot issue จริงๆนะ
เรื่องอะไรอ่ะ
เป็น hot issue จริงๆ
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
คืออะไรอ่ะ
คือว่า มีผู้ชายอ่ะที่แบบว่าตอนนั้นอ่ะคุยกันแต่แบบว่าแล้วเขาก็ไปอยู่ต่างประเทศไงแล้วเราก็แบบว่าไปอยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้เจอกันนานแล้วแล้วตอนนี้มาเจอกันอีกทีใช่ป่ะแล้วเราก็แบบว่านัดเจอกันเฮ้ย
แล้วไงอ่ะ
ถ่านไฟเก่าเหรอ
อ๋อ
ไม่ใช่ฐานตอนนั้นไม่มีคบกันเลยแต่ว่าเขาน่ะมีความทรงจำว่าแบบเนี่ย
อืม
มันมีชุดชุดหนึ่งที่แบบว่าใส่แล้วก็แบบว่าเขาคุยกันทาง Facebook อะแล้วก็นัดเจอกันเขาบอกว่าเขาอยากเจอเราในชุดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ชุดไหนอะตอนนั้นเจอกันนะกี่ปีแล้วฮะ
หืม
เจอกันเมื่อไหร่เจอกันเมื่อไหร่ครั้งแรกเนี่ย
เรื่องปีเหรอจำไม่ค่อยได้อะ
นานไหมนานไหม
แก่แล้ว
แต่ตอนนั้นน่ะ
แก่แล้ว
แต่ตอนนั้นน่ะที่มาจัดรายการแบบว่ากับพี่ปามาจำได้ไหมอะ
สมัยงานพรอมเหรอ
นานแน่เลย
มันก็สามสิบปีมาแล้วนะ
แล้วชุดไหนที่อยากจะใส่ไปเจอเขาอ่ะชุดไหน
ชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้อะค่ะขอขอ
ไหนไหนไหน
เนี่ยฝากทีมงานเอ
อ้าวอ่ะ มาแล้วมาแล้ว
อนี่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 เนี่ยอยากใส่ชุดนี้อะคือว่า
โอ้ตายแล้ว
มันก็
ยืนยืนนิดนึงนะพี่อุ๋ยยืนนิดนึง
เมื่อก่อนเนี้ยนะเราก็จะใส่ชุดนี้แล้วเราก็แบบรับประทานอาหารกับเขาอะ
พี่อุ๋ย
ฮะ
คือผ้าชิ้นเนี้ย ตอนนี้มันเป็นเศษหนึ่งส่วนแปดของตัวพี่อุ๋ยแล้วนะ
เจ็ดหนึ่งคนแปด
ใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้แล้ว
คือตัวพี่อุ๋ยมันเพิ่มขึ้นมาอีกเจ็ดขนาดอะ
ก็ช่วยช่วยหน่อยดิเนี่ย hot issue
คืออะไร
ช่วยหน่อยให้ใส่ชุดนี้ได้อะ
ทำยังไงให้ชุดขยายเหรอ
ทำยังไงให้ลดความอ้วนได้ใส่ชุดนี้
โอ้
อ๋อเหรอ
ไม่ทันแล้วล่ะครับ
หุยมีเวลา
เดี๋ยวนะ
มีเวลา
พี่ปามันน่าจะให้คำปรึกษาได้ เมื่อก่อนตอนพี่ปาเด็กๆนะครับผมเคยดูรูปเขาอ่ะ เขาเคยเอารูปมาลงพ็อกเก็ตบุ๊กตัวเล็กมาก
เออใช่ Pocket Book
แต่ว่าเป็นเด็กๆนะตัวแบบมันเด็กอยู่เลยแต่ว่าอ้วนตุกนี่เลยอ่ะ
เออใช่
เมื่อก่อนเคยหนักแปดสิบ
โห
อืม
แล้วพี่ปาล์มลดไงอ่ะบอกพี่อุ๋ยหน่อยดิ
เฮ้ยเราเคยเห็นรูปด้วยจำได้แล้ว
เออ
เออ
เออทำไงอะทำไงทำไงอะ
เป็นเด็กตัวเล็กอ่ะอ้วนปัก
วิธีวิธีก็คือไปอยู่เมืองนอกกับ host family แล้วก็เลือกครอบครัวที่เขาแบบงกงก เขาก็จะไม่ให้กินอาหาร
นี่ไปได้ไงอ่ะ
นะ
ไปได้ไง
สอบไปสอบไป
เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนเหรอครับ
มี มีการศึกษา <laughs> มีการศึกษา
เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน
ใช่ครับ
อืม
เออเขาก็จะไม่ให้กินอาหารเราก็ต้องแบบแอบย่องย่องลงมาแบบหาของกินที่เขาแอบซ่อนๆไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เฮ้ย
แล้วเราก็จะกินอาหารแบบเฉพาะมื้อน้ำหนักก็จะลดลดลดลงไป
เฉพาะมื้อยังไงอะ
ก็เหมือนแบบกินเช้ากลางวันเย็นไม่กินคือคนไทยชอบกินแบบว่า ระหว่างมื้อแล้วเนี่ยกินถั่วอะไรอย่างเงี้ย
ครูทำให้ผิวสวย
ผิวสวยเลยเราคือกินของหวานคือไม่กินของหวานอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะลดไปเองแล้วก็ออกกำลังกาย
แต่ไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมตอนนั้นอะ
ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ
คือเขาไม่มีจะกิน
ไม่ละบ้านนั้น บ้านนั้นเขาให้เรากินน้อยจริงเหรอ
กินน้อยกินน้อย
เขากินน้อยทั้งบ้านเปล่าหรือว่าเฉพาะเราที่ไม่ได้กินเนี่ยสมาชิกในบ้านเขากินดีใช่ไหม
เออ เออก็กินดีอยู่ดีอ่ะ
เป็นที่คนแหละ
เขาเขาเกลียดเรา <laughs> Hot issue นะเนี่ย
เป็นที่คน
hot issue
พี่อุ๋ยก็ลดสิลดอาหารลดอาหารได้ไหม
พอทิชชู่นะ
ลดอะไรวะเนี่ยกินอยู่
ยากอ่ะ
สงสัยชุดนี้คงต้องเอาไปบริจาคให้น้องผู้หิวโหยแล้วล่ะ
นี่ถามคุณผู้ชมสิ
อ่ะ
คุณถามคุณผู้ชมสิ
ถามว่า
เออ
เนี่ยคุณมีปัญหาเนี่ย
ถามคุณผู้ชมทางบ้านดีกว่าค่ะ ทำยังไง
ทำยังไงอ่ะ
ให้อุ๋ยลดความอ้วนได้
อื
เออช่วยโทรเข้ามาหน่อยบอก
ม
ครับ
หน่อยที่ ศูนย์ สอง หก หก ห้า แปด สอง แปด แปด
ครับ
อืม
หรือว่าจะเป็น เอส เอ็ม เอส ได้ไหม
ได้
ได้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 
สี่ สอง สี่ สอง หก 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 ค่ะ
อืม
เออวิธีลดความอ้วนอ่ะแบบเอาแบบฉมังเลยอ่ะ
เอาแบบให้ใส่ชุดนั้นได้นะ
อืม
เนี่ยเนี่ย
มาเดี๋ยวใส่ให้ดู
แกใส่ไม่ได้
ไม่ได้
แกใส่ไม่ได้ ใส่แล้วมันน่าเกลียด
อ่ะช่วง Hot Issue ของเราขอบคุณผู้สนับสนุนกันหน่อยครับพี่อุ๋ยครับ
ครับ
ขอบคุณนะคะสำหรับ Hot Issue สนับสนุนโดย Bridgestone เคียงข้างคุณทุกเส้นทาง Bridgestone ยางยอดนิยมอันดับหนึ่งค่ะ
ต้องขอบคุณ Bridgestone ด้วยนะครับที่เอาพรีเซนเตอร์มาในรายการเราด้วย
กลัว
วันนิ่มมากเลยอ่ะ
นี่ยางรถสิบล้อเนี่ย
เหมือนโลโก้เขาเลยนะครับ
เออ
ชนก็ไม่เป็นไรอ่ะ
อ่ะอ่ะเข้าเพลงต่อไปดีกว่าพี่ครับ
อ้าว มีมิวสิกวิดีโอไหมมีไหมมีไหม
อืมอืมอืม
มีดิมี
เตรียมอะไรมา
เอ๊ะอันนี้รู้สึกว่าจะเป็น
เอามานี่
อ้าวอ่ะอ่ะอ่ะ เพลง
เตรียมอะไรมาเตรียมอะไรมา
เพลงอะไรดีอ่ะเพลงอะไรดีอ่ะ
ตัวสำรอง
อุ้ยนี่รู้
เหรอ
เขาชอบ
เออเพราะเขาไม่เคยเป็นตัวจริงเลยไง
นี่ไง
ฉันน่ะไม่เคยมีความรู้สึกแบบเป็นตัวสำรองไงฉันก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอยากจะแบบว่า ลองดูแบบความรู้สึกของคนอื่นอะไรอย่างนี้
อื
อ๋ออันนี้
อืม
ม
เป็นของใครครับเนี่ย
เตชินค่ะแล้วจะบอกว่าเตชินเนี่ยนะคะเขารักการร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กเลยทีเดียวแล้ว
อืม
อืม
ก็ตอนนี้มีอัลบั้มใหม่ <laughs> แล้วก็แล้วก็ขอบคุณนะ
แล้วเธอเธอก็กิน
แล้วก็เป็นแนว easy listening เหมือนเดิมร้องตามได้ง่ายๆแล้วจะมี variety เพิ่มเข้ามา
อ่ะ
ฟีดฟีด
เป็นแนว pop rock acoustic pop pop bossa แล้วยังมี funky ด้วยคือ
ไป
ไปดูไปดูเลย
เออ
ไปเถอะไป
ไม่งั้นพี่ปาล์มก็แกล้งพี่อุ๋ยอย่างเงี้ยแหละ
ตัวสำรองเตชินครับ
กี่เรื่องราวกี่คำถาม ว่าวันนี้ที่ทำนั้นทำเพื่ออะไร กี่ความทุกข์กี่ความช้ำที่มันย้ำให้เจ็บให้ปวดในใจ ความสำคัญจะมีมาก็ตอนที่เขาเดือดร้อนใจ เป็นแค่ทางผ่านเป็นแค่บันไดให้เขาไปสู่ทางที่ฝันเรามันแค่คนอื่น ไม่ใช่ตัวจริง ก็ท่องไว้ ท่องให้จำย้ำตัวเองเข้าไว้จะอีกนานสักแค่ไหน ก็เป็นแค่ตัวสำรองเท่านั้นก็ท่องไว้ ท่องให้ดี ไม่ว่าในวันนี้จะทำดีสักเท่าไร ก็ได้แค่ตัวสำรอง เจ็บและปวดใจทุกครั้ง เมื่อได้รู้ว่าใจเขามีให้กับใคร ก็ไม่ต้องโทษใครที่ไหนโทษตัวเองที่ปล่อยใจไป ให้เขา เขาไม่รักไม่เคยมีใจสักหน่อยไม่ใช่คนสำคัญ เป็นแค่ทางผ่านเป็นแค่บันไดให้เขาไปสู่ทางที่ฝันเรามันแค่คนอื่น ไม่ใช่ ตัวจริง ก็ท่องไว้ ท่องให้จำย้ำตัวเองเข้าไว้ จะอีกนานสักแค่ไหน ก็เป็นแค่ตัวสำรองเท่านั้นก็ท่องเอาไว้ ท่องให้ดี ไม่ว่าในวันนี้จะทำดี สักเท่าไร ก็ได้แค่ตัวสำรอง ก็ท่องไว้ Yeah, yeah. ตัวสำรอง ก็ท่องไว้ ท่องให้ดี ไม่วันไหนวันนี้จะทำดีสักแค่ไหน ท่องคำหนึ่งคำเข้าไว้ ตัวสำรอง ก็ท่องไว้ ท่องให้จำย้ำตัวเองเข้าไว้จะอีกนานสักแค่ไหน ก็เป็นแค่ตัวสำรองเท่านั้นก็ท่องไว้ ท่องให้ดี
เคียงข้างคุณทุกเส้นทาง Bridgestone ยางยอดนิยมอันดับหนึ่ง
Bridgestone.